พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่วันนี้เรายังอยู่กับชิงช้านะครับใครอาจจะไปสวนสาธารณะเห็นว่างๆอยู่ก็ลองเอามาออกกำลังกายกันวันนี้ผมจะแนะนำท่าเป็นการฝึกกล้ามท้องนะครับตัวซิกแพคเลยที่ใช้ในการงอตัวนะครับปกติอาจจะต้องไปเข้ายิมใช้อุปกรณ์ที่เป็นตัวเฉพาะวันนี้เราสามารถใช้อุปกรณ์ทั่วไปเนี่ยประยุกต์กันได้เบื้องต้นนะครับค่อยๆลองง่ายๆก่อนสำหรับ คนดูที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถทำตามพร้อมกันไปได้ก็คือแค่ยืนย่อตัวลงนะครับแล้วก็ลองงอตัวนะครับ ม้วนตัวลงแค่นี้หน้าท้องก็จะทำงานแล้วแต่ทีนี้คือพอทันทีที่เรามีชิงช้าเนี่ยเราจะเพิ่มแรงต้านไปให้มากขึ้นก็คือ ต้องเป็นคนที่แข็งแรงพอสมควรกันฮะ เอามือยำค้ำพื้นไว้นะครับ เท้าสองข้างเนี่ยอยู่บนชิงช้านะครับมันอยู่ในลักษณะนี้หลังจากนั้นล็อกตัวสะโพกไว้นะครับไม่ได้พับสะโพกเข้ามาล็อกตัวสะโพกไว้แต่ใช้การงอหลังเข้ามาแทน นะครับงอหน้าท้องเข้าหากัน ใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็ยืนทำลองทำตัวเปล่าก็ได้นะครับลองทำพร้อมกันสัก10 ที
โค้ชเป้งชายหนุ่มรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกายและรองเท้าผ้าใบสีดำ โค้ชก้มตัวลงกับพื้น โดยใช้มือทั้งสองข้างค้ำพื้นไว้ และใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นไปวางบนชิงช้า ล็อกช่วงขาแต่งอตัวเข้ามา ให้ส่วนขาเข้าหาลำตัวช่วงบน และเหยียดขาออกไปด้านหลัง
ทีนี้เราสามารถเพิ่มความยากนะครับถ้าเป็นคนทางบ้านเนี่ยก็คือนอกจากว่า ยืนเอนไปข้างหลังนิดนึงงอตัวแล้วเนี่ยจังหวะที่งอตัวเนี่ยก็คือ ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งเน้นว่าเราต้อง งอตัวม้วนตัวลงไปนะครับทีนี้สำหรับใครที่ advance ทำเหมือนเมื่อสักครู่ได้แล้วเนี่ยเราสามารถ เพิ่มความยากนะครับเพิ่มความยากคือจังหวะที่เราทำเนี่ย ขาเนี่ยตอนแรกเราล็อกไว้ใช่ไหมครับใช้การแค่งอตัวแต่ทีนี้เราจะเพิ่มจังหวะที่เหยียดขางอขาแล้ว งอตัวเป็น3จังหวะก็คือจังหวะที่เราเหยียดขาไปเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยต้องเกร็งไว้ นะครับรักษาความมั่นคง เราก็จะได้ความยากแล้วก็จังหวะที่มากขึ้นเดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมกัน
ขึ้นข้อความฝึกกล้ามท้องด้วยชิงช้า โค้ชเป้งก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้างค้ำพื้นไว้ และวางปลายเท้าทั้งสองข้างไว้บนชิงช้า เกร็งหน้าท้องและค่อยๆงอลำตัว พร้อมงอเข่าเข้าหาลำตัวช่วงบน และค่อยๆยืดตัวเหยียดขาออกไปด้านหลัง งอเข่าและลำตัวเข้ามาสลับกับเหยียดตัวตรงและยืดขาออกไปด้านหลัง โลโก้ขอขยับ X กลางจอ
สิ่งสำคัญนะครับสำหรับการทำเนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงจังหวะที่เราเอามือค้ำเนี่ยพยายามรักษาความมั่นคงนะครับก็คืออย่าให้ สะบักยุบเข้าหากันออกแรงดันนะครับอย่างแรกให้ไหล่ไกลหูก็คือ กดไหล่ลงอย่างที่สองคือ ดันไปนะครับให้รู้สึกว่าแขนเราเนี่ยอยู่ไกลมือเราเนี่ยอยู่ไกลตัวมากที่สุดแล้วพอจังหวะ งอตัวขึ้นมาเนี่ย ตัวมันจะโก่งขึ้นนะครับหน้าท้องจะทำงานได้อย่างเต็มที่เดี๋ยวเราลอง อีกสักหนึ่งรอบนะครับอย่างที่บอกว่าท่านผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้ด้วยการงอตัวแล้วก็ ยกขาขึ้นมา ถ้าเราสามารถโฟกัสได้อย่างถูกต้องเนี่ยความจริงแค่ตัวเปล่าก็มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ
โค้ชเป้งก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้างค้ำพื้นไว้ วางปลายเท้าขวาไว้บนชิงช้า และยกขาซ้ายงอไว้ด้านข้าง เกร็งหน้าท้องค่อยๆงอลำตัว พร้อมงอเข่าขวาเข้าหาช่วงอก และเหยียดขาขวาออกไป โค้ชเปลี่ยนข้างวางปลายเท้าซ้ายไว้บนชิงช้า งอลำตัว พร้อมงอเข่าซ้ายเข้าหาช่วงอก และเหยียดขาซ้ายออกไป
ก็ลองเอาไปประยุกต์นะครับสำหรับคนทำใหม่อย่างที่บอกว่าแค่ทำตัวเปล่าก็มีประสิทธิภาพแล้วแต่ถ้าใครที่อยากได้ความท้าทายนะครับก็ลองค่อยๆเพิ่มความยากเริ่มจากงอขาล็อกไว้นะครับแล้วก็เป็นเหยียดขาหรือว่าถ้าทำได้สบายๆก็ลองทำด้วยขาเดียวก็ได้ครับ